สัจธรรมเกี่ยวกับแพะหรือว่าเกี่ยวกับเนื้อ สัจธรรมเกี่ยวกับแพะหรือว่าเกี่ยวกับเนื้อเนี่ย ตราบใดก็ตามที่คนเรายังเวียนว่ายตายเกิดก็จะต้องสร้างกรรม จะต้องรับผลของกรรมอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสัจธรรมของแพะซึ่งเป็นอาหารของคนทั้งหลายหรือว่า ดังนั้นเมื่อจะทำบาปทำกรรม ยังเขาเรียกว่ายังไม่สิ้นภพสิ้นชาติเราสร้างกรรมบาปกรรมอันใดเนี่ยเราก็จะต้องรับ ผลของกรรมอันนั้น เรียกว่ากรรมแรกก็คือจะต้อง ไปเกิดในอบายภูมิ ที่สองต่อมาก็คือจะต้องได้รับผลของวิบากกรรมดัง ขนของเนื้อของแพะตัวนั้นๆก็จะต้องยาวนานแสนยาวนานทีเดียวฉะนั้นแพะตัวนี้ก็คือ เขาเรียกว่าแพะรับบาปไงล่ะ ฉะนั้นรับบาปตรงนี้ก็ขอให้คนทั้งหลายนั้นที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะก็ต้องรับบาปเหมือนกับแพะที่คนที่ไปกินแพะแล้วก็จะได้รับผลของตามขนของแพะแต่ละชาติแต่ละชาติให้นับตามขนของแพะดังนั้น เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนาแล้วอย่าได้เป็นเขาเรียกว่า อะไรนะแพะรับบาปอยู่เลย เราจงเป็นผู้หมด ในการที่จะเวียนว่ายตายเกิดด้วยการมาแจ้งธรรมะ เข้าถึงธรรมชาติที่เรียกว่าสุญญตาต้นธาตุต้นธรรมต้นชีวิตก็จะไม่ต้องเป็นแพะ รับบาปอีกต่อไป